สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้นะครับที่เต็มโต๊ะเลยนะครับอันนี้เห็นใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่เครื่องขุดบิตคอยน์ไม่ใช่อะไรนะครับตัวนี้คือเครื่องตากแดดเดียว ถ้าเกิดวันหนึ่งบนโลกเราไม่มีแดดขึ้นมาแล้วนะครับว่าเราอยากจะกินหมูแดดเดียวหรือว่าอยากกินกล้วยตากเนี่ยมันกินไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นวัตกรรมเครื่องตากแดดเดียวโดยที่ไม่ต้องใช้แดด โอ้นี่เลยครับตัวเครื่องใหญ่มากเป็นแบบนี้นะฮะตัวนี้พี่บอยซื้อมาจากร้านโรสุวะอะไรวะชื่ออะไรวะชื่อ
เวลาสุ
จากร้านเวลาสุเวลาสุเหมือนกันกับเครื่อง
เว วีลาสุ
วิลสุจากร้านวิลสุนะครับเห็นแบบว่าดาราเขาซื้อกันเยอะก็เลยลองไปดูบ้างนะครับมีหลากหลายมากโอเคเครื่องนี้นะครับอันดับแรกเลยนะฮะถ้าเราดูจากภายนอกตรงนี้ ด้านข้าง ด้านบนเนี่ยจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ด้านนอกตรงนี้เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเมนูการทำงานอยู่แค่ด้านหน้าตรงนี้ไอ้ด้านบนตรงนี้นะครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้จะเหมือนเตาอบนะครับเป็นแผ่นอลูมิเนียมอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับมีสายไฟอยู่ด้านหลังนะฮะตัวนี้ที่พี่บอยซื้อมาเนี่ยเป็นตัวกี่ชั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชั้นนะครับวิธีการเปิดก็คือดึงขึ้นมา ฟาบ อันนี้ก็พลาสติกนะฮะแล้วเราก็ใส่ของที่เราต้องการจะอบเข้าไปในนี้นะครับถ้าเป็นของชิ้นใหญ่เราก็ใส่จำนวน เราก็ใส่จำนวนตะแกรงให้มันน้อยลงนะฮะสมมุติว่าเราจะอบปลาตัวใหญ่แล้วก็เอาออก ใส่ไม่ได้เนี่ยเอาออก เพื่อให้ช่องมันใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้นะครับเครื่องเขาก็จะทำงานแบบเหมือนการจำลองว่าเราตากแดดอะความร้อนจะไม่สูงมากจะเป็นความร้อนน้อยๆแล้วก็มีลมผ่านเพื่อให้ผิวภายนอกเนี่ยมันแห้งนะครับแต่ยังรักษาค่าของอาหารพวก วิตามินพวกความชุ่มฉ่ำของเนื้อของอะไรพวกนี้ไว้ภายในนะฮะเราจะมาลองดูว่าเครื่องตากแดดเดียวเนี่ยถ้าใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็เสียบปลั๊กแล้วนะครับเรียบร้อยนี่นะครับเขาบอกว่าเราสามารถอบแบบของคาวกับของหวานพร้อมกันได้เลยนะครับผลไม้กับตัวเนื้อนะครับผมก็เลยลองเอากีวีนะครับแล้วก็มีเนื้อ จะทำเนื้อแดดเดียวนะฮะแล้วก็มีหมูนะฮะแล้วก็เลยไปลองซื้อกล้วยมาด้วยแต่เดี๋ยวต้องปอกเปลือกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสูงสุดได้กี่ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งสูงสุดได้ถึง19ชั่วโมงครึ่งเลยนะฮะแล้วส่วนด้านนี้ก็เป็นตัวลดเวลาไอตัวอุณหภูมินะครับจะมีเนี่ยสูงสุดได้70องศานะครับ ต่ำสุดได้35องศานะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมตั้งอุณหภูมิไว้ที่70เลย นะครับและส่วนตัวเวลาผมขอตั้งไว้ที่19ชั่วโมงนะครับโอเคครับพอเราตั้งเมนูอะไรเสร็จสรรพแล้วนะครับเราก็ใส่ของเอาอันนี้ก่อนดีกว่าโอ้ นี่พอพัดลมมันทำงานนะครับมันก็จะมี พัดลมพัดอยู่ด้านในอีกทีนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะฮะอยู่ข้างในนะครับมันก็จะทำการอบไปในตัวทำการตากแห้งนะครับตัวนี้ไม่ต้องมากลับมาอะไรเลยนะครับเขาบอกว่าวางไว้เลยมันจะสุกทั่วถึงกันหมดเลยนะครับ โอเคครับถาดสุดท้ายครับเสร็จแล้วนะครับเป็นเนื้อนะฮะใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะ รอดูกันว่า ผลที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทิ้งไว้เลยครับแบบนี้นะครับ19ชั่วโมงนะฮะนั่นแหละเรามารอดูกันว่ามันจะกินได้ไหมนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วนะครับ8ชั่วโมงนะครับนี่เราเริ่มที่19นะครับ19ชั่วโมงตอนนี้เหลือ11ชั่วโมงกับ19นาที18นาทีนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าของข้างในเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับโห ดูดิ8ชั่วโมงนะครับ เริ่มแห้งแล้วครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้แบบกลิ่นหอมมาก ให้ดู ร้อนอยู่นะอู้ร้อนอยู่แต่แบบพอจับได้นะครับนี่เกวี่ของเรานี่แบบ แห้งๆแล้วนะฮะแต่ตรงนี้ก็น่าจะยังใช้ไม่ได้นะไปดูกล้วยดิกล้วยเป็นไงบ้าง อู้ กล้วยแห้งแห้งเลยอ่ะข้างนอกนะฮะ นี่กล้วยส่วนนี้ครับหมูนะฮะ เนี่ยจับได้แล้วอะ แต่ผมว่ามันยังไม่ได้นะครับอีกนิดนึงเดี๋ยวเราทิ้งไว้เลยนะครับทิ้งไว้ตามเวลาของเขาเลยนะครับ19ชั่วโมงครับโอ้โหนี่เนื้อ น่ากินมากเนื้อแดดเดียวนะครับ เราก็รออีก11ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันทีเดียวเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับเราก็ทิ้งไว้ประมาณ10กว่าชั่วโมงยังไม่ถึง19ดีนะครับเพราะว่าพี่บอยมาดูปุ๊บเฮ้ยรู้สึกว่ามันเหมือนมันจะเกรียมไปนะฮะนี่โอ้โห อันนี้คือครั้งแรกนะครับคือติดแงกอย่างนี้เลยนะฮะ แต่มันก็น่าจะใช้ได้แหละนะนี่นะครับกีวีของเรานะครับจากเป็นสดๆนะครับตอนนี้แห้งแบบแห้งสนิทเลยนะครับเราจะมาลองชิมดิ เปรี้ยว แล้วนี่กล้วย นะ กล้วยแห้งเลยนะครับข้างนอกนะฮะ แต่กล้วยเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าจะให้ดีนะครับ มันต้องแบบ ทุบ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 อีกอะ่ะแล้วก็ตากต่ออีกนะฮะ แต่นี้เราจะลองกินแบบนี้ก่อน เหมือนกล้วยปิ้ง <coughs> กีวีอันเมื่อกี้เปรี้ยว เอ้ยอันนี้เหมือนกล้วยปิ้งเลยข้างนอกเนี่ยเขาแห้งก็จริงนะแต่ข้างในยังมีเปลือกๆอยู่ อร่อยกล้วยอร่อยมาดูหมู คือที่หยุดนะครับเพราะว่าหมูนี่แหละ เห็นไหมทุกคนพี่บอยรู้สึกว่าหมูมันเริ่มแห้งเกินไปแล้วครับ รู้สึกว่ามันเริ่มแห้งเกินไปแล้วก็เลย น่าจะพอแล้วล่ะแต่ เนี่ย มันใช้แทนแบบ ใช้แทนแดดได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปตากแดดเลยอันนี้ตากไว้ประมาณอ่ะเปิดไว้เช้า ถ้าคิดตามเวลาแดดเลยนะครับว่าพอๆกัน เช้าเย็นเก็บพอใช้ได้นี่คือหมูแดดเดียวนะครับนี่1แดดนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอามาทำให้ดูนะว่าเฮ้ย เครื่องตากแดดเดียวเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่เราไม่มีแดดไม่มีอะไรนะฮะเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้นี่แหละเอาของไปตากเอาไปถนอมอาหารนะครับก็สามารถเก็บไว้กินได้นานยิ่งขึ้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูอีกขอบคุณครับ